สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟื่องจะพามาชมสวนน้อยๆของเฟื่องนะคะ ก็คือชั้นวางแคนตัสของเฟื่องนั่นเองนะคะ เฟื่องก็จะเอาแคนตัสใดๆที่ได้จากทุกที่นะคะ มารวมกันไว้ที่นี่ค่ะ แล้วก็กระถางของเฟื่องก็จะมีแปลกๆหลายๆทรงนะคะ เพราะว่าเฟื่องเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อก็เลยชอบกระถางหลายๆแบบนะคะ มีตั้งแต่กระป๋องมาม่าไปจนถึงกระถางปูนสวยๆนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษเราจะพามาดูว่าน้องที่เลี้ยงไว้1ต้นนะคะ น้องเสียชีวิตแล้ว นั่นก็คือน้องแมมลูกกอล์ฟนั่นเอง ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่2นะคะ ที่เฟื่องเคยเลี้ยงไว้ ต้นแรกเขาก็เสียชีวิตไปในแบบเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะน้องเป็นเจลลี่ข้างในแบบนี้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ 2-3 วันก่อนนะคะ เฟื่องเคยมาสำรวจเขาแล้ว เขาก็ยังเขียวอยู่ แล้วเขาก็มีหน่อใหม่งอกด้วยนะคะ แต่วันนี้เมื่อมาดูอีกครั้งค่ะ เห็นน้องเขายุบลงนะคะ แล้วก็สีแปลกๆนะคะ คือออกเหลืองนวลๆแทนที่จะเป็นเขียวแบบสว่างๆเหมือนเคยนะคะ ทีนี้พอเขาเป็นแบบนี้เฟื่องก็เลยต้องแงะดูแบบนี้ค่ะ อันนี้เราไม่สามารถช่วยหน่อใดๆเขาได้แล้วนะคะ เฟื่องคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าดินนะคะ มันชื้นแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีแดดแล้วก็ฝนตกค่อนข้างจะบ่อยนะคะ แต่ว่าแคนตัสของเฟื่องเนี่ยก็ไม่ได้วางถูกแดดนะคะ ก็ขอให้ต้นอื่นๆรอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ต้นของเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ รอดปลอดภัยเช่นกันค่ะ อันนี้เราก็ต้องลาน้องไปก่อนพร้อมกับลาคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง